อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะมาดามดะเองนะคะก็จะได้หยุดต่อประนามนาเชคกันต่อค่ะวันนี้มาดามดะนะคะ นอกี้จะได้พิธีกรอาหารเอ๊ะ หนูน้อยอาหารจานเด็ดปัตตานีค่ะตะกี้จูปอdengan มาดามดะวันนี้ยังไม่ได้แต่งตัวจ้าเดี๋ยวไปแต่งตัวที่โรงแรมกัน ค่ะแล้วมาดามดะก็มาถึงปัตตานีแล้วนะคะก่อนที่จะไปแต่งตัวมาดามดะก็มาเติมพลังก่อนแล้วปนาสิมากแม่เลยมาแกงสิดูโล
ต้องมาจับ
ตอนนี้มาดามดะมาถึงที่เวทีแล้วนะคะเดี๋ยวจะไปซ้อมสคริปต์ก่อนนะคะเดี๋ยว
เก้าอี้กันได้เลยเดี๋ยวสักครู่นะครับ ครับสวัสดีครับ พบกับงาน ชิมช็อปชมชิมช็อป ฮัลโหล ฮัลโหลหนึ่งสองสาม ฮัลโหล ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะแล้วมาดามดาก็ซ้อมเสร็จแล้วนะคะหลังจากนั้นมาดามดาก็จะกลับไปแต่งตัวสวยๆค่ะแล้วมาเจอกันคืนนี้นะคะ ตอนนี้มาดามดาก็สปาโรงแรมแล้วแต่งหน้าค่ะ แต่งหน้าค่ะและเดี๋ยวนี่เดี๋ยวแต่งเสร็จไปเลยค่ะ
ใช่ได้ใช่
แล้ววันนี้มาดามดาก็ถึงแล้วนะคะที่เวทีการจัดงานเดี๋ยวก็ประมาณ
ใช่ค่ะ ในส่วนของอาหารฟิวชั่นนั้นก็จะมีการชิมโดยคณะกรรมการนะคะ แล้วก็มี commentator ด้วยอยู่เป็นกำลังใจให้กันนะคะ
หกโมงถึงมาดามดาเริ่มงานนะคะ
เพราะว่าช่วงท้ายสุดจริงๆแล้วเราจะพบกับ
หนูน้อยอาหารจานเด็ดจ้าหนูจะไปเดินยังไงจังก็
นักร้องจากวงชาวมาอีกรอบหนึ่ง
ใช่แล้ว
ของเราเนี่ยมีเมนูอะไรกันบ้างแล้วก็น้องๆทั้งหมดวันนี้น่าจะยี่สิบกว่าท่านนะคะอาจจะยี่สิบห้านะคะน้องๆก็ จะมา บอกนะคะเมนูอาหารที่น้องๆชื่นชอบแล้วก็ที่อยากจะกินวันนี้
ใช่ ใช่
อ่าแล้วค่ะวันนี้มาในเรื่องของหนูน้อยอาหารจานเด็ดวันนี้นะคะก็มากับชมชมชิมช็อปอาหารจานเด็ดนะคะแล้วก็ปัตตานีและโอท็อปทั่วไทย
จานเด็ด โอท็อปทั่วไทย
ครั้งที่หนึ่งในวันนี้นะคะก็หลังจากที่ทุกคนได้พักผ่อนกัน
หมายเลขต่อไปได้แก่หมายเลข
ไป
หมายเลขสิบเจ็ดค่ะ ปาวลีอรุณสวัสดิ์หรือน้องข้าวหอม
น้องเก้าหอมค่ะ
ทีนี้ไม่ใช่เวทีเด็กเลยนะมาดาม
ค่ะ
อ่าเป็นเวทีแบบผู้ใหญ่ได้เลยน้องเก่งจริงๆ
ค่ะมาแล้ว ก็วันนี้ก็มาดามได้ได้หาค่ะกับคุณ
การระวีวิหารตี
ค่ะวันนี้ก็เสร็จสิ้นหน้าที่ของเราไปแล้วทั้งสอง ค่ะแล้วมาดามดะห์ก็ขอส่งไมค์ต่อให้กับพิธีกรช่วงต่อไปค่ะแล้ววันนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณสวัสดีค่ะ เฮ้เลิกงานแล้วทำงานเสร็จแล้วนะคะวันฉันจะสุดดอกกิจอมาดามดะห์ก็ลงมาหาของกินค่ะตัวนี้ขนมจีบลอยน้ำค่ะประมาณว่าขนมจีบลอยน้ำเดี๋ยวลอยน้ำ
ลอยลอยซาปะงอตุ
เออลอยน้ำเป็นฮะ
ลอยน้ำแบบตัวก็ฮัตโต้
เดี๋ยวลอยน้ำก็
Sepatu tu ลอยน้ำ
ราดน้ำจิ้มไปเลยจ้ะเออราดเลยจ้ะ
อร่อยแบบระเนระนาด
เออ
ต้องต้องสองสองเม็ดต่อหนึ่ง
ตาตาเลยตาเลยสองเม็ดอารมณ์เขามันต้องลง
อ่ะงางอ
ทำมาระเนระนาด
น้ำฉ่ำ
อร่อยค่ะ
อร่อยแบบระเนระนาด ลาซอมาดาปะตายะปตตปาลัสค่ะเขาบอกว่าอร่อยไประเนระนาดอร่อยระเนระนาดคืออร่อยแบบเสลงก็ อร่อยมากอร่อยมากอร่อยสุดใจเหมือนเดิม
อร่อยแบบระเนระนาดอร่อยจริงแต่ว่าอร่อยจริงค่ะ จริง
ตักแกงหน่อยตัวเองเอาถ้วยมาหน่อยตักแกง ตัวเองเอาถ้วย ฟีราฟีราเอาถ้วยมาหน่อย
เฮ้มาดามดะห์แต่ก็ยอชักชักบุกชักดูดาชักชัก
ชักชักชัก
เออ แล้วประเด็นคือแล้วฉันจะมาทำ นี่โดนหน้าฉัน เฮ้ยน้องการกลัวเลยน้องเอ้ย เออมาค่ะ
พอพอพอให้มาดามต่อ
อ่ะมาค่ะทีนี้มาดามด้านะคะชัก นาเล่ค่ะ อ้าวนาเล่ แค่นี้พอ
ไม่ได้ยืดด้วย
มาเจอตะวันนาค่ะ
โอเค